นางเอกดังหลังที่แต่งงาน เรื่องราวความรักของคนในวงการบันเทิง เป็นที่ยอมรับจากใครหลายๆคน ว่าชื่นชอบในกระแสเป็นอย่างมาก เพราะว่าความรักของดาราดังล้วนแล้วน่าจับตามองอย่างเลยทีเดียว สำหรับคู่นี้ที่เพิ่งจะแต่งงานกันทำเอาหลายๆคนตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีปัญหาแล้ว หากพูดถึงดาราในวงการบันเทิง แน่นอนว่าจะต้องมาคู่กับเรื่องราวความรักอย่างแน่นอนสำหรับสาวสวยคนนี้อายุ 39 ปี ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าเธอนั้นเป็นอดีตนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นตำนานของวงการเพลงไทย สำหรับสาวหญิงรฐา สาวมากความสามารถที่มีผลงานในวงการบันเทิงนับไม่ถ้วน สาวหญิง เธอเป็นทายาทคนเดียวของนักแสดงชื่อดังอย่างน้อยโพงาม และในตอนนี้เธอนั้นก็ได้แต่งงานแล้ว โดยเธอแต่งงานกับหนุ่มตุล ตุลยเทพ ที่คบหากันมานาน ทั้งคู่จดทะเบียนสมรสกัน และได้แต่งงานกันเมื่อ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยสาวหญิงกับหนุ่มตุลมีแผนว่าอาจจะไม่มีทายาท แต่คุณแม่ของเธออยากให้เธอมี เธอเลยปล่อยให้เป็นธรรมชาติ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ส่วนเรื่องราวชีวิตหลังแต่งงาน ตอนนี้มีอุปสรรคแล้ว เนื่องจากสาวหญิงกับหนุ่มตุลนั้น มักจะเถียงกันทุกคืนเวลานอน เนื่องจากสาวหญิงเป็นคนขี้หนาว ส่วนหนุ่มตุลเป็นคนขี้ร้อน เลยมีปัญหาเวลาปรับแอร์ก่อนนอน ก็ต้องบอกเลยว่า เมื่อมาอยู่ด้วยกันก็จะต้องมีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งมั่นใจว่าทั้งสองคนจะต้องผ่านเรื่องราวต่างๆไปด้วยกันได้อย่างแน่นอน และตอนนี้ทุกคนรอคอยทายาทของทั้งคู่อยู่ค่ะ